สวัสดีค่ะปาริดานะคะ วันนี้เราก็จะมาทาน กระท้อนลอยแก้วกันนะคะ ปาริดาทำเองนะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูกระท้อน ปาริดาอยากมั่นใจว่า หวานฉ่ำแน่นอนก็เลย ใส่น้ำตาล เต็มที่นะคะ คือปกติเนี่ยพอเราเห็นกระท้อนปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกถึงความเปรี้ยว ความฝาดเฮ้ยมันมาเป็นของหวานได้หรอ ใช่ไหมคะ อ่ะ เพื่อความมั่นใจ ว่าเป็นของหวานฉ่ำแน่นอน ก็เลยใส่น้ำตาลกัน เยอะเลยแต่ปาริดาชอบ น้ำตาลแดง น้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลไหม้อะไรพวกเนี้ยก็เลย ทำเป็นน้ำตาล ไหม้นิดหน่อยนะฮะให้มันเป็นกลิ่นหอมของน้ำตาลเป็น ก็คิดเองทำเองอ่ะชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ก็วิธีการก็มี เยอะแยะใน YouTube นะคะก็ไปหาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มมันนั่นแหละค่ะน้ำของเนี่ยแหละเอาไปใส่ แช่เย็น ช่องเย็นเจี๊ยบเอาไว้ด้วยนะคะ น้ำของมันเนี่ยเอาไปใส่ช่องเย็นเจี๊ยบไว้ด้วยแถมใส่น้ำแข็งด้วย อ่ะเรามาชิมกันเลย มันก็มีความ หวานอร่อยแปลกออกไปนะคะ ต้องลองเองค่ะอธิบายไม่ได้ <laughs> ก็ คาดไม่ถึงอะนะว่าเอ๊ะรสชาติมันจะเป็นยังไง ต้องหาโอกาส ทำและชิมเองนะคะ ถือว่าเป็นอีก รายการ อาหารว่าง ของคนไทยเราที่น่าสนใจ เราจะใส่ ความหวานนี่คือเข้มข้นมาก เพราะว่า พวกเปรี้ยวพวกฝาดเนี่ย มันต้องตัดด้วยน้ำตาลเยอะ หรือใครจะไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้ ก็ไปแช่ตู้เย็น ให้เย็นเจี๊ยบ แล้วมันก็จะฉ่ำๆเลยฉ่ำๆเลยเนี่ย ทำง่ายมากทำง่ายมาก อือหือ อันนี้ปาริดาปอกเปลือกเนี่ย ใช้มีดปอกเปลือกอะ ปอกสองชั้นนะคะ แล้วก็ทำตามกรรมวิธีของเขา แล้วปาริดาก็จะสับด้วยสับ เนื้อกระท้อนเนี่ย สับถี่สับละเอียดสับยับ ยิ่งกว่าสับมะละกออีกค่ะ เพื่อจะให้ ความเปรี้ยวมันออกไปตอนแช่น้ำเกลือแล้วก็ความหวานแทรกเข้าไปตอนที่เรา ต้มในน้ำเชื่อมนะคะ ถือว่าเป็นของกินเล่นรสชาติแปลก ไปจากที่เราเคยกินนะคะ ก็ว่าความอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนนะคะแต่คนโบราณนะอาจจะ ชอบนะคะ แต่คนสมัยใหม่อาจจะไม่ชอบก็ได้ <laughs> นะคะก็ลองดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye.